เออ
เอา ขาด
ขาดไปหมดแล้ว
พลิกกลับด้านนั้นดึงเข้าหาตัวเนี่ย
ไม่มันอยู่ข้างบนนี่มันไม่อยู่มันไม่อยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างบนนี่มันคือไม่ขาดเลย
เออ อะไรนะ
มันอยู่ข้างบนไง
อยู่เหลี่ยมไหนวะ วันนี้พาชมเบื้องหลังการทำงานนะครับ เว้าแชสซี โดยเครื่องมือพลาสมา นี่ออกแล้วหยิบมานี่ วางนี่วางนี่ นี่ออกมาแล้ว นะครับถ้าใช้พลาสมาตัดเนี่ยมันจะ เอ่อเนียนนะครับมันจะเส้นเส้นมันคม ไอ้โค้งเนี่ยนะครับกับโค้งเนี่ยจะต้องแมทช์กันนะครับ หมายความว่า เอ่อชิ้นใหม่ที่เราจะเติมเข้าไปเนี่ยนะครับชุดเว้าแชสซีเนี่ย มันก็จะต้องเข้าไปรับกับชุดโค้งข้างในพอดีนะครับนี่ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ ครับ จะเข้าไปรับพอดีเลยนะครับเนี่ยเข้าไปปุ๊บมันก็จะโค้ง โค้งในกับโค้งนอกเนี่ยมันจะเข้าไปรับน้ำหนักกันได้พอดีเลยนะครับจะไม่มีช่องว่างนะครับ อันนี้คือการวอชซีของที่ร้านนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยจะเข้าไปเดี๋ยวเราตีนิดนึงมันก็จะ เข้าไปแนบแล้วเราก็ใช้ ซี โอ ทู ในการเชื่อมเก็บอีกทีหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับผมทักทายทุกคนนะครับ วันนี้พาชมเบื้องหลังการทำงานในในการวอชซีนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะจะทำตัวนี้ขายเลยใช่ไหมไอ้ตัง
หืม
ดีไหม ชุดวอชซีเนี่ย
ทำมาเว้าง่ายกว่า
แต่เข้ามาว้าวที่ร้านง่ายกว่านะครับนะครับที่เดียวจบนะครับมาที่เดียวจัดให้ครบจบในที่เดียว ชุดบอลแชสซีนะครับเป็นชุดสำเร็จนะครับ คันนี้ติดตั้งชุดห้าวาล์วนะครับ แอลิกชุดห้าวาล์วแล้วก็มี เพิ่มเติมก็ สายไฮดรอลิกทั้งคันแล้วก็เพิ่มปั๊มลมอีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะ เว้า ท่อนกลางใช่ไหม
ก็โปก
นี่มันติดกระโปงใส่กระโปงใหญ่ คันนี้เป็นรถมาจากแถวแถวเอ่อ เตาปูน ใช่ใช่ป่าวะ
เตาปูน
ป๋าอยู่เตาปูนนะ
แถวเตาปูน
แถวเตาปูนนะครับ
บอลใหญ่
เราใช้ไอ้เจ้านี้นะครับในการวอลเทซีนะครับในการตัดนะครับ จะเป็นเครื่องตัดพัดมานะฮะ ใช้ไฟฟ้านะครับในการตัดนะครับ เมื่อวานก็มีพี่เอ่อ หนึ่งท่านนะครับเข้ามาชมนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมที่ ที่อู่เรานะครับแล้วก็ ตกลงทำแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเป็นเอ่อชุด All New นะครับถุงลมหลังห้าวาล์วนะครับ ชุด All New คันนี้มีถุงลมมาแล้วนะครับเนี่ยถอดออกนะครับ แต่ไม่รู้พี่ก็ทำมาจากที่ไหนนะครับถอดออกแล้วก็ จัดใหม่เลยนะครับ แล้วก็ เราเปลี่ยน จานเบรกกับผ้าเบรกให้ด้วยนะครับนี่ ครับ อันนี้ คุณพี่เจ้าของรถ ต้องการเปลี่ยนนะครับเราก็จัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เปลี่ยนจานเบรก นะครับเปลี่ยนจานเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกให้ใหม่นะครับ อันนี้คุณพี่เอ่อ เจ้าของรถ สั่งให้เปลี่ยนนะครับเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ จานเบรกใหม่นะครับแต่พี่เขาสั่งมาเองใช่หรอวะ พี่อันนี้พี่เขาสั่งมาเองใช่ไหม
ครับ
สั่งมาเองนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่
เหมือนของใหม่เลยอะ
อ้าว
เปลี่ยนแล้วอะ
ก็ของใหม่ใช่เหรอ อะไรของมึงเนี่ย ไม่วะ ใหม่กิ๊บเลยจานเบรกเนี่ย สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังจะติดตั้งระบบชุด control นะครับ
เฮ้ยหวาน
ชุด control วาล์ว
กล่องไหม
control ถุงลม
ทำปุ๋ยกล่อง
นี่ข้างนี้ก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย เฮ้ยลูกพี่เชื่อมอะไร
กล่องว่า
กล่องมั้ง ไม่ไม่ไม่ไปถ่ายงานเชื่อมลูกพี่เลย
เอ้าไอ้เนี่ยเอาไอริกขึ้นไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ไอริกกับวาวขึ้นไปแล้วเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยครับผม
เอ้าขึ้นไปตอนไหนวะเนี่ยแล้วมีของทำด้วยเหรอ
เหลืออยู่นิดหน่อย ทำได้คันนี้คันเดียว
อยากทราบว่ารถกระบะทำได้ไหมครับ ใส่ถุงระบบแอริกทำได้ครับพี่ นะครับกระบะก็ทำได้นะครับ ทำได้ครับผมเข้ามาปรึกษาได้ครับพี่ นะครับอยากทำอยู่เหมือนกันนะครับรถกระบะ กระบะก็เป็น คอยสปริงป่ะหรือ torsion bar วะ
พอชั่นบาร์
ตัวเก่าเป็น torsion bar ใช่ไหม แล้วตัวใหม่ๆเป็นคอยสปริงเนาะทำได้ครับรถกระบะทำได้นะครับ นี่นะครับเป็นระบบแอริกนะครับ ติดตั้งตรงไหนผมก็ยังไม่รู้นะเนี่ยมาดูเอาที่ขึ้นมาตอนไหนวะ นี่เป็นเซตห้าวาล์วนะครับเป็นวาล์วใหญ่นะครับวาล์วใหญ่ นี่ทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มันจะหล่นไหมนะ ฮะมันจะหล่นไหมนะ
ไม่ร้อน ข้างล่างไม่ได้ตัดเลย
New Shape งบประมาณเท่าไหร่ครับ New Shape New Shape ก็ถ้าเป็นระบบแอริกห้าวาล์วก็ ราคาเดียวกับรถตู้ครับผมก็ประมาณ เอ่อเจ็ดหมื่นครับเริ่มต้นนะครับเป็นเซตนี้เลยนะครับ หน้าหลังเจ็ดหมื่นนะฮะ แต่ว่าเราก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการวาง ระบบถังลมปั๊มลมนะครับแล้วก็ ในการวางระบบจะช้านะครับเนื่องจากมันจะไม่มีเซต ไอ้พวกนี้จะทำเป็นซ็อกเก็ตไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นรถตู้มันมันมีแบบมันมีแบบไว้หมดแล้วก็จะติดติดตั้งไว้นะครับสวัสดีครับน้องแมน นะครับจะเสร็จแล้ว <laughs> จะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
อะไรหัวแตก
อะไรแบบมีอยู่ปะ
ฮะ มี นะครับ การเว้าแชสซีตรงกลางนะครับ เอาเว้าตรงนี้เพื่อที่ระยะเพลาท้ายนะครับมันจะยุบตัวขึ้นไปกระแทกตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะ มีจังหวะในการยุบตัวได้อีกนะครับนี่รถมันก็จะไม่ไม่กระแทกตึงตังตึงตังนะครับสำหรับรถเตี้ยนะครับ นะครับ <laughs> แมนบอกลั่นมาตลอดทางเลยพี่ดังดีไหมแมน <laughs> แต่ลม แต่ลมบอกบวกดีเลย์ ลั่นทุ่งเลยทีเดียว อย่าไปบีบใส่สิบล้อนะเฮ้ย <laughs> วันนี้พาชมเบื้องหลังการ วอลแชสซีนะครับ นี่ใครอยากวอลแชสซีก็เชิญที่ร้านได้เลยนะครับ รถกระบะรถ ตู้รถคอกทำได้หมดนะครับ อันนี้ติดตั้งวาล์วเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือเหลือเดินระบบ เหลือเดินระบบระบบไฟนะครับระบบ control
เออเนี่ยกินขาป่า
คันนี้ก็ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกิน พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วมั้งใช่ปะ เสร็จไหมพรุ่งนี้วันอะไรวะ
พรุ่งนี้วันศุกร์วะ
วันศุกร์
สายไงเดี๋ยวสาย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้รถเข้าอีกสองคัน
จริงปะเนี่ย
พรุ่งนี้รถมาจากโคราชหนึ่งคันแล้วก็ออน มาเจตตี้หนึ่งคันนะครับชุดใหญ่ แต่แต่โคราชเป็นชุดห้าวาล์วเหมือนกัน นะครับ เนี่ยตัวนี้มันมันเปลืองหัวเนี่ยดูหัวเนี่ยเอาหัวนั่นมันดู นะครับพาดมานี่มันเปลืองหัวนะครับ อ่ะใส่ยังไงประกอบประกอบไปเลย ประกอบใหม่ มันเปลืองในตัวนี้หน่อยนะครับอันนี้
นี่ไม่เท่าไหร่
เรียกว่าตัดพัดมานะฮะ อันนี้จะแตกบ่อย
สีขาวแตกบ่อยร้อนเนี่ย
ประกอบ ไม่น่าเชื่อมันจะตัดได้นะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ปอน ครับพี่ปอนเมื่อไหร่เข้ามาเอาเสื้อครับลูกพี่ เอาข้างนี้ถอดทำอะไร
ต้นสี
อ๋อล้างพ่นสีใหม่ด้วย
ผมก็สองข้างเลยพี่
เหรอ
ข้างเดียวก็โชคเลยโชคเดิมใช่ไหม
โช้คเดิม โช้ค
โอ้ยตรงนี้
สำบายดีครับพี่อ้วนรถตู้อุดร
โชคมันเลยไหม
เดี๋ยวเข้าไปแน่นอนระบบ
ฮะ
ฮะ
มันลงง่ายยังไง
ไม่รู้
พังแล้วมั้งพังแล้วเนี่ย
ระบบห้าวาล์วกับเก้าวาล์วแตกต่างกันตรงไหนครับพี่อ่า อ่าเป็นคำถามที่ยอดฮิตนะครับห้าวาล์วกับเก้าวาล์วก็อธิบายง่ายๆก็คือ เอ่อไหนดูวาล์วก่อน นะครับ เนี่ยผมให้ดูวาล์วก่อน
พี่หัวนะ
ยังไม่ออกเหรอเดี๋ยวเอา อันนี้เป็นเซตห้าวาล์วนะครับเซตห้าวาล์ว ก็คือไอ้วาล์วตัวที่ห้ามันจะอยู่ตรงโน้นนะครับเป็นตัวทิ้งน้ำนะครับ ทิ้งน้ำออกจากถังนะครับ สวัสดีครับน้องเมย์นะครับ เอฟ ซี ครับ เอ่อ เราตัดตัดวาล์วตัวที่ห้าไปนะครับตัวที่ห้าเป็นวาล์วทิ้งน้ำออกจากระบบนะครับแล้วก็จะเหลือสี่วาล์ว นะครับสี่วาล์วก็ความหมายก็คือ วาล์วหนึ่งตัวจะทำหน้าที่จ่ายลมนะครับไอ้ตัวนี้จ่ายลมเข้าไอ้ตัวนี้จ่ายลมออกนะครับ อ่า ถ้าถ้าเป็นเซตห้าวาล์วอ่าห้าวาล์วทั้ง ทั้งหน้าหลังเนี่ยก็คือ เราเปิดลมเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะออกมาเนี่ยก็จะเป็น อ่าล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวานะครับเป็นสองล้อนะครับในวาล์วชุดหนึ่งนะครับ จะขึ้นสองล้อนะครับ ขึ้นสองล้อ ขึ้นสองล้อทีนี้ ถ้าเกิดลมนะครับถุงใดถุงหนึ่งรั่วนะครับอีกถุงหนึ่งมันก็จะ ออกมาด้วยนะครับเพราะว่ามันมันทำงานถึงกันนะครับทั้งสองข้างอย่างนี้นะฮะ อธิบายง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นชุดเก้าวาล์ว ก็จะมีไอเซตเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับก็ทีนี้มันก็จะทำงานเนี่ย สองวาล์วเนี่ยจะทำงาน เอ่อหนึ่งล้อนะครับก็หนึ่งถุงนะครับ สมมุติว่าอ่ะเนี่ย จะเป็น ล้อหน้าขวาล้อหน้าซ้ายอย่างเงี้ย ทีนี้ลมมันจะไม่หากันแล้วนะครับสมมุติว่าล้อหน้าขวารั่วนะครับแต่ล้อหน้าซ้ายยังมีลมอยู่ก็จะไปได้นะครับผิดกับไอชุดห้าวาล์ว นะครับถ้าล้อหนึ่งรั่ว อีกล้อหนึ่งมันก็จะออกมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตที่ข้อข้อแตกต่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับในการใช้งานถ้า รถมันมีน้ำหนักนะครับ เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ลมมันก็จะเทกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเซต แปดวาล์วเก้าวาล์วเนี่ยนะครับมันจะล็อกของใครของมันเลยนะครับลมจะ แยกออกจากกันเลยนะครับ มันก็จะทำให้รถเรานิ่งขึ้นนะครับในการทรงตัวดีกว่าชุดห้าวาล์วนะครับอันนี้เป็นข้อแตกต่างนะครับแต่การใช้งานยกขึ้นยกลงได้เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นข้อแตกต่างของระบบวาล์วนะครับ
นี่พังละ
ฮะ
พังละ
โช้คเขาพัง
ไม่ไม่ดีกลับ
มันโช้คน้ำมันไม่ดีดกลับหรอก เออ ถอดค้างนี้ไปล้างด้วยไป
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
มันเป็นโช้คน้ำมันถ้าเป็นโช้คแก๊สมันจะเด้งกลับ มันยุบง่ายใช่ไหม ครับอันนี้เป็นเซตเซตวาล์วนะครับอธิบายให้ฟังนะครับคร่าวๆนะครับสงสัยตรงไหนถามได้เลยนะครับถามได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ เอ่อตอบคำถาม ให้หมดทุกจุดเลยนะครับอยากรู้ตรงไหนถามได้เลยนะครับไม่ทำไม่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมก็ยังไม่ได้มีเวลารีวิวเจ้า เอ่อ วาล์วดิจิตอลให้ให้ชมเลยนะฮะ นะครับเป็นเซต นะ เป็นเซตตัวนี้นะครับเป็นวาล์วดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำรีวิวให้ชมนะครับเป็นวาล์วดิจิตอลนะครับ เอ่อเผื่อใครอยากได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ชมคร่าวๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวัสดีครับหัวหน้าช่าง เขาบอกจะเข้ามาวันพฤหัสปะโถ หายหำไปเลย อันนี้เป็นเซตการทำงานของวาล์ว ดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมรีวิว ให้ชม คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นวาล์วดิจิตอลนะครับวาล์วดิจิตอลนะครับ นะครับก็จะ เอ่อแยก อ่าล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวานะครับ หลังซ้ายหลังขวาอันนี้เป็นบอกปริมาณลมในถังนะครับ ข้างบนนี้ตรงนี้นะฮะ บอกปริมาณลมในถังแล้วก็ เอ่อตอนเนี้ยมันล็อกอยู่นะครับ มันจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันล็อกอยู่มันจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ การใช้งานก็ เอ่อ ไม่ยุ่งยากนะครับ เอาปลดล็อกก่อนนะครับอันนี้มันสามารถเอ่อ memory ได้นะครับ เนี่ย เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเนี่ยเราสามารถตั้ง memory ได้ว่า เอ่อให้เซตของแต่ละละละเบอร์เนี่ยมันเป็นที่เท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะครับ อ่า เนี่ยอย่างเบอร์หนึ่งเนี่ยเราเราเปิดก่อนนะครับเปิดการใช้งานนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เนี่ยเบอร์หนึ่ง นะครับเราเปิดการใช้งานนะปุ๊บเนี่ย เอ่อเอาตั้งไงวะ ผมมาเมมไว้แล้วห้าช่องนะครับ อ่าตอนนี้ลมล้อหน้าซ้ายนี่อยู่ร้อยสามเจ็ด นะครับล่างขวาร้อยสามเจ็ด หลังหลังซ้าย เก้าสิบเจ็ดหลังขวาเก้าสิบแปดนะครับวิธีเล่นก็คือนะครับผมเมมไว้แล้วห้าช่องเนี่ยตอนนี้ผมอยากให้รถลงมาเตี้ยเลยนะครับผมกดช่องที่เบอร์หนึ่งนะครับกดเบอร์หนึ่ง นะครับ เนี่ยรถมันจะลงมาเองอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะลงมาตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยลงมาแล้วนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้เบอร์หนึ่งนะครับ เนี่ยหน้าหลังลงมาแล้วนะครับ นะครับ หน้าหลังลงมาแล้วอันอยู่ หรือเราจะสั่งงานขึ้นลงเองก็ได้นะครับ สั่งงานแยกล้อได้เลยนะครับอันนี้ล้อขึ้นล้อ ล้อขวาล้อซ้ายนะครับแยกได้เลยนะครับ อ่ะอย่างผมจะไป อ่าให้มันยกสูงไปที่เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ก็คือความสูงที่ลมเก้าสิบเก้ากับสี่สิบแปดนะครับ ข้างไหนนะ ข้างหน้าเป็นลมเก้าสิบเก้าข้างหลังลมสี่สิบแปดนะครับผมจะเซตไปที่เบอร์สี่นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ นี่ นะครับ พอรถมันก็ยกขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับรถยกขึ้นแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่เราจะ memory ไว้นะครับหรือไม่เราอยากจะ control เองนะครับวิ่งไปอยากจะแต่งลมเองก็ได้นะครับ อ่าอันนี้หน้าลงคู่นะครับ ลงคู่นะครับ นะครับ ขึ้นคู่ก็ได้นะครับ ขึ้นคู่ก็ได้นะครับหรือ เอาหน้าซ้ายลงอย่างเดียว นะครับแยกล้อนะครับอันนี้ลงแยกล้อนะครับ หน้าซ้าย นะครับ หน้าขวา ฝั่งนี้จะเป็นขึ้นนะครับ อ่าขึ้นซ้าย ขึ้นขวา ตอนเล่นเนี่ยเราก็ก็จะมีปริมาณลมในถังบอกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ปริมาณลมในถังบอกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังซ้าย หลังขวานะครับ หรือไม่จะจะไปเล่นตรงที่เรา memory ไว้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราวิ่งไป เออเราวิ่งยกสูงไปเนี่ย นะครับ ยกสูงไปปุ๊บ เออเราอยากแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อตั้งค่าอะไรเลยเงี้ยนะครับ ไม่ต้องมาเซตแยกล้ออย่างเงี้ย เราก็สามารถเข้าไปที่ memory ได้เลยนะครับ เออเรากด นะครับ เราเมม อันนี้เราเมมไปแล้วนะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ ความสูงก็จะเอ่อเข้ามาตามตามที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะหาเวลาทำรีวิวสวยๆให้ชมนะครับ อันนี้ให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับ แต่จะขึ้นไม่รุนแรงเท่ากับวาล์วใหญ่นะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ นี่ใครชอบแบบนี้ก็ สั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ เบอร์ห้านะครับ ยกสูงเลยนะครับ เบอร์ห้า แต่เราก็ต้องดูปริมาณลมด้วยนะครับ ว่ามันมันได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลมในถังผม <laughs> มีไม่เยอะนะฮะ <laughs> เห็นไหมครับมันก็กำลัง ทำงานอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้ปริมาณลมในถังนะข้างบนนะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เนี่ย มันก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าผมเร่งเครื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นไวนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นระบบเฮอริเคน ครับ อ่ะ อันนี้ให้ดูวาล์ว แบบดิจิตอลนะครับ วาล์วแบบดิจิตอลนะครับ มีสาย control มาให้ อย่างนี้เลยนะครับ มีเกจกับชุด control ตัวเดียวจบเลยนะครับ อยู่ในเซตนี้นะครับ จบเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ชุดนี้สามารถ สั่งงานผ่านแอปมือถือได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่มีเวลามา